พี่น้องสำบายดี FC สมองสบอนพี่น้อง
พุ่งหันก็ออก
กินข้าวแรงพี่น้องป่นปลาดุกนาพี่น้องตัวเฮาใส่นั่นแหละแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ยกับอันหยังเฮ้ยกับลวกผัก
ลวก ลวกดอกแคจากต้น
ลวกดอกแค
จากต้นสดๆ ค่ะ ท่านผู้ชม
ลวกดอกแคพี่น้องสำบายดีปะลุง
แซ่บเรียบร้อย
สบายอ่ะ
อืม
อืมแน่เขาลงไปยิงนกตะกี้น่ะ
เฮ็ด เฮามาแต่บ้านพี่น้องจึงกินค่ำเนาะอันเมื่อเฮือนดีพี่น้อง
มีคนเสียชีวิต
แสดงความเสียใจพี่น้องเอ้ยวันเสาร์สลดใจผู้บ้านประกาศหน่วยประกันภัยมาแต่เช้าเด้อซั่นสบายดีพี่น้องเฮาบ่ได้ว่าเมื่อแต่เช้าเฮาเมื่อวันหนึงนี่แหละเมื่อเอาเต้นเอาโต๊ะไปส่งเพราะว่าเฮารับที่ชอบเต้นโต๊ะเนาะบืนกับเมื่อแต่เช้าไปเก็บเงินประกันภัยซอยเรือพี่น้องเอ้าลืมเอาอันปึ้มประกันภัยออกมา บ่ใครเพื่อนครับ
อืมแซ่บยัง
อืม
อืมแซ่บเลยเนี่ยมันใหญ่พอดีละป่นกบกิน
ป่าน่ะมาก
พอมึงเลี้ยงแห้งกินได้
เฮ้ย
เอาไปให้งัวเถอะไป
อืม
ไปงัวซะเขาเย็นเท่าไรเมื่ออะอืมอืมกินตัวนี้อยากกินข้าวใหม่ได้สิหอมขึ้นตุ๋ย
เขาไม่ก็จะนี่เนาะ
อยากยืมเขาใหม่
มันดอกมันดอกมันต้องเอาหน่อยออกอืมอืมใช่มั้ง
เนียนก็ได้อืมอืม
อืมดอกมันหึ่นท่านผู้ชมกำหมาขหวาน
เดือนสิบเอ็ดเนาะเดือนสิบเอ็ดวันที่หนึ่งวันที่สามสิบเนาะ
ข้ามสิบเอ็ดข้ามสิบเอ็ดเมื่ออื่นที่หนึ่ง
สองพันสาม
มันคานพุด
เดือนสิบเอ็ดแล้วกัน
ประหัดมึงจากที่อารมณ์
เดือนสิบสองเดือน
อ่อนพุด
สิบสองเดือนสามหืมเดือนหนึ่งเดือนสองตอน
มือประหัด ร้านมาร้านมาบ่ทัน
ตอนนั้นน่ะ เดือนเดือนเจ็ดได้เนาะผังโรงเรียนหรือ
มาหมด
มาบ่ทัน
เดือนหก
ปุ่นกับจันปัจจุบันที่หา
ทันแจกขายบ่ทันทำแจกก็ได้ทันอะไรเนาะสี่สามมื้อ
มื่นวันที่หนึ่งมาแค่เนี้ยบอก
คนเฮาคนละโชว์อะดูเจ็บดูเป็นเออก็ยังเออน้อยหนึ่งก็บ่อยากให้อันนี้นะครับเออเจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้เนาะลืมครับครับผมมันสนุกมากเนาะสี่โลก
ใช่ยัง
รถปั่นเขา
อืมเป็นฝั่งเขา
มันเขาว่า
ข้างหน้าบ่
บนเสียงแล้วแล้ว
เขาจะปั่นเขาข้างหน้าบ่เขายังตึมในนี้
เขาอยากเอาลงมองมาก
มันจบแล้ว
เอ้าคือดีดไปชอบมาเออคันรายการเบิ่งนางไปพร้อมนะท่านผู้ชมไหมเอ้ยเบิ่งมันเดินเพลงชิงทุนบ่ได้ก็ได้โทรทัศน์มาติดเนาะ
พัดได้เพื่อนจังติด
มันได้เฮือนจะงามนะ
ว่าจะเบิ่งเนี่ยเบิ่งเขาโทรศัพท์ไปโทรศัพท์มา
เอาห้องกระเบิงกับต้น มีโทรทัศน์มาสิไปเบิ่งในยังในโทรศัพท์
จะมีโทรทัศน์กับเบิ่งโทรทัศน์ได้เฮ้ยมันจะบ่ได้ไปเสียเงินเออโทรทัศน์เสียเงิน
เบิ่งในโทรศัพท์มันเสียเงินบ่
เอาล่ะแม่งไม้เขาฮู้ก็หัวเขา
เนี่ยเฮ้อนะจักไปตัดผมแล้วตัดผมแบบแบ่งขางออกมาเลย
อะไรนะ
เจ้าหัน
เบิ่งเอามันแล้วทรงรอแม่มึงแล่นนำกูกันย้อนทรงนี่แล้ว
อีอีเจ้านั่นแหละนำ
ลงให้มันลงให้มันนะกลางหม่อนเขาหายแหลนลงไปเฮียงหายซื้อนะหายเสียงดังค่ะว้าวว้าวต้นเทียงแลนเขาเปิดผ้าขาวก็ลงไปยิงนกนกเขา
นี่มาเถอะ
อืมห้องมาห้องไก่ๆเบิ้งว่ะกูแห่งอึดแนวกินกูเอามาลาบกิน ยิงปืดบินกับภาษา
มาดูมันจะท่านะคือดำแท้
อ๋อ
จะปนหมดสี่ตัว
สาม
เล่นอยู่ตัวนั้น
นะฮะ
กระตาอยู่
อืมแล้วบ่เห็น
อืมลูกจะทำกับมัน
เขาบ่บอก
อืมในกระตาเลยในกระตาเลย
บ่ได้ยิน
ถ้าเป็นเรื่องว่าไอ้แม่งเงินแบบบักดังๆถ้ายังไม่ยิน
ดอกมันก็หื่นเนาะเนาะ
อืมเนียนกับคัก
อ่ะอยากกินข้าวไปจ้ะ
อืม
มันตกมันมาจนจองหอ
ต้มมาม่าแล้วก็เมื่อเนาะหมูก็นอนเต็มผมหวังเลยเนาะ
เสียงเราอยากหัวอยากหัวเสียงตัวเอง
กิน กินลูกกิน
ลูกเอาถ้วยให้แม่กระบวงอันจะถ้วยอะกิน
แม่
กินข้าวเจ้า
เอาไม่ใช่เขาจะ
ข้าวเหนียวนี่แหละแซ่บหน่อยเนาะเนาะเอาถ้วยใบหน่อยบอกมาบวง
เนี่ย
ชิย้ำเขาให้มาค่ะพี่น้อง
แม่แล้วโรงเรียนนั่นน่ะ มีคน มีคน
กินไหมหัวมันกินไหม
มาน้อยกินข้าวแล้วบรรดา
หมดเลยขอบคุณเกลือ
บอกแล้วมันแต่เกลือแล้วของเกลือแต่ขนมมา
ไม่กินมาแล้ว
หอดบ่เห็นหอดตัวเอง
หืมบ่
เห็นแต่หัว
อืม
สั่งกล่องบอกกาตัวเองที่หนังไม่ใช่
คิดแล้ว
กินน้ำ
มันอะไรพี่น้องครับ
จะใส่จากหลัง
สิบแปด
ลาดอะไหม
ลาเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อดีแทคและช่องเจ้ซ้ายเด้อพี่น้อง ขอบคุณในการรับชมพี่น้องพ่อกันคลิปหน้าสบายดี ยังบ่อิ่ม.